สวัสดีค่ะ ชื่อหมอโบนัสนะคะ แพทย์หญิงชนาทิพย์อาชวานนท์ค่ะ ก็ประจำอยู่ที่ Rattinan Clinic ค่ะ เป็นวิสัญญีแพทย์ค่ะ จบมาจากวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้านะคะ โรงพยาบาลพระมงกุฎค่ะ ปกติแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะเป็น step ไปเนาะ เริ่มจากยาชา ยาชาคนไข้ก็จะตื่นรู้ตัวสามารถพูดคุยได้กับคุณหมอได้ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องงดน้ำงดอาหาร แต่ข้อจำกัดก็คือการที่ใช้ยาชาเนี่ยจะทำได้แค่บริเวณสองบริเวณไม่เยอะมาก หรือในคนไข้ที่ตัวเล็ก เพราะว่ายาชาก็มีระดับของยาชาที่ให้มากที่สุดที่จะไม่เป็นอันตรายค่ะ อันดับต่อมาก็คือการทำทไวไลท์นะ ก็ทำได้ในคนไข้ที่ดูดไขมันประมาณ สองถึงสาม บริเวณ คนไข้ที่ตัวไม่ใหญ่มากค่ะ ก็จะฉีดยาให้คนไข้หลับ แต่ว่าคนไข้ยังหายใจเองอยู่ แต่ว่าหลับค่ะ ส่วนการที่ดมยาสลบค่ะ ก็เป็นการใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ วิธีการดมยาสลบเนี่ย คนไข้สามารถจะทำกี่บริเวณก็ดมยาได้หมดเลยค่ะ ทั้งทำน้อยทำเยอะ ก็การดมยานะคะ ก็ดีกว่าการที่ทไวไลท์แล้วก็ยาชาตรงที่เราใส่ท่อช่วยหายใจเข้าไปในทางเดินหายใจนะ ก็จะป้องกันการที่คนไข้จะสำลักระหว่างที่ผ่าตัดได้ เพราะว่าการที่ทำทไวไลท์หรือว่ายาชาเนี่ย ถ้าเกิดคนไข้หลับลึกสามารถมีโอกาสสำลักได้ค่ะ ก็ที่ Rattinan Clinic นะคะ เราก็จะให้คนไข้ทุกคนค่ะไปตรวจสุขภาพ โดยถ้าเกิดมีผลตรวจสุขภาพอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดคนไข้มีโรคประจำตัวเนี่ย ก็จะไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล และเจอคุณหมออายุรกรรมอีกทีหนึ่ง เพื่อประเมินต่างๆ ค่าผลเลือดต่างๆ เอ็กซเรย์ปอด แล้วก็การตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจค่ะ เพื่อดูว่าคนไข้เนี่ยไม่มีโรคประจำตัวปลอดภัยดีสำหรับการผ่าตัดแล้วก็การดมยาสลบค่ะแล้วก็ก่อนพอมาถึงที่คลินิกในวันผ่าตัดเนี่ยก็จะมีการตรวจวัด vital sign พวกความดันชีพจร แล้วก็ออกซิเจนในเลือด แล้วก็มีการคุยประเมินหน้างานเพิ่มอีกทีนึง เพื่อเป็นการ confirm ว่าคนไข้เนี่ยดมยาสลบได้อย่างปลอดภัยจริงๆค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย คิดว่าการดมยาสมัยเนี้ยปลอดภัยกว่าสมัยก่อนนะคะ เพราะว่าเรามีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่ทันสมัยมากขึ้น สามารถบอกระดับแก๊สที่เราให้คนไข้ไปได้ว่าอยู่ในระดับที่ปลอดภัยลึกไปหรือว่าน้อยไป แล้วก็มีตัววัด vital sign ต่างๆ ดูคลื่นไฟฟ้าหัวใจตลอดการผ่าตัด ดูออกซิเจนในเลือด แล้วก็ดูความดันตลอดการผ่าตัด แล้วก็มียาฉุกเฉินครบค่ะ ก็จริงๆการดมยานะคะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ เพราะว่าเราก็มีการประเมินคนไข้ในทุกๆคนค่ะ ก็ต้องไปตรวจสุขภาพก่อน เจอคุณหมออายุรกรรมก่อน ทำหลายอย่างเลยค่ะ ระหว่างที่ดมยาเนี่ย อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือของเราก็สามารถดูคนไข้ได้ตลอดว่าหลับลึกหลับน้อยแค่ไหน ยาต่างๆก็มีครบค่ะ ก็ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ก็ดมยานะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เดี๋ยวหมอจะอยู่ข้างๆคนไข้เองค่ะ